ครับผม ก็วันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ กับ Outdoor Vision นะครับ วันนี้มาที่สนามภูมิไพลินนะฮะครับ ก็วันนี้มีของเล่นใหม่อีกหนึ่งตัวนะฮะ เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยฮะ นั่นก็คือเจ้ากล้อง Red Dot ตัวนี้นะฮะ เป็น Red Dot รุ่นใหม่ เป็นรุ่น Frenzy นะฮะ ตัวนี้ใหม่แล้วมันไม่เหมือนเดิมยังไงนะฮะ ก็ตัวนี้ก็ออกแบบมาเป็นหน้าจอไซส์บิ๊กเบิ้มเลยนะฮะ ยี่สิบสี่ มิลคูณ ยี่สิบเก้า นะฮะ มิลลิเมตร ก็ด้านด้านกว้างอ่ะจะ ยี่สิบสี่ มิลครับ ความสูงจะ ยี่สิบเก้า มิล เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกับกล้องอีกหนึ่งรุ่นที่ว่าใหญ่แล้วฮะ ก็ยังสู้ตัวนี้ก็ไม่ได้ฮะ ใหญ่เบิ่มสะใจครับ ครับ ครับ ก็ Red Dot ตัวนี้นะฮะ ก็จะมาพร้อมกับตัว dot นะฮะ เป็นขนาด หก เอ็ม โอ เอ นะครับ มีปุ่มเปิดปิดด้านข้างนะฮะ อยู่ด้านนี้ด้านเดียวนะครับ บวกลบปรับสว่างได้ ปิดได้ เปิดได้ แต่ว่ารุ่นนี้จะไม่มีโหมดพิเศษอะไรฮะ ไม่มี auto shut off ก็คือเป็น Red Dot ธรรมดาตัวหนึ่งนะฮะ ก็ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับฐานที่เป็นฐาน อาร์ เอ็ม อาร์ นะฮะ พอมาใส่กับฐานก๊อกตัวนี้แล้วอ่ะ ผมว่าอาจจะกว้างไปนิดหนึ่งฮะ <laughs> มันล้นสไลด์ออกมานิดหนึ่งครับ แต่ว่าก็ยิงได้นะฮะ ไม่มีปัญหาครับ สำหรับตัวนี้ใส่เป็นก๊อกมอสมาครับ จุดเด่นของกล้องตัวนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะเวลาเปลี่ยนฐานน่ะ เราไม่ต้องขันน็อตด้านบนออกมานะฮะ ฐานจะไม่ได้อยู่ด้านบนหรืออยู่ด้านล่างนะฮะ ตัวนี้ฐานจะย้ายมาใส่ด้านข้างนะฮะ มีน็อตสองตัวขันแน่นหนาไม่มีทางหลุดแน่นอนครับ ฐานใส่หนึ่งก้อนนะฮะ เป็นฐานหนึ่งหกสามสองเป็นฐานกระดุมทั่วไปครับ ก็เดี๋ยวไปลองทดสอบกันครับว่ากล้องตัวนี้มันจะใช้งานง่ายยิงดีหรือเปล่าครับ ครับ ก็หลังจากไปลองยิงสัก สามสี่ ชุดแล้วนะฮะ ก็ตัวกล้องอ่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ ตามสเปคแล้วอ่ะตัวเนี้ยสามารถไปติดลูกซองยิงก็ทำได้ครับ ก็ ตัว กล้องอ่ะผมว่า ทำงานมาค่อนข้างเนียบนะครับ ในสงวนราคาประมาณนี้ผมถือว่าตัวกล้องอ่ะมีคุณภาพที่ค่อนข้างดีเลยตัวนี้ แต่ว่าตัวกล้องที่มีขนาดใหญ่อย่างเงี้ยอาจจะไปเหมาะกับติดกับพวกปืนที่เป็นขนาด full size มากกว่า ถ้ามาติดกับก๊อกที่บางๆเงี้ยผมว่ามัน มันเกินมานิดนึงอาจจะจับไม่ค่อยถนัดนะครับ ก็มีส่วนที่ไม่ชอบอยู่ส่วนหนึ่งนะฮะของตัวกล้องตัวนี้ ตัวกล้องอ่ะเลนส์รุ่นนี้เขาออกแบบมาตัวเลนส์อ่ะค่อนข้าง slope นิดนึงครับทำให้เวลาเรามองเข้าไปอ่ะตัวภาพอ่ะมันอาจจะหลอกตาเรานิดนึงครับอาจจะเป็นเหมือนส่วนเลนส์ที่มันขยับไปขยับมาได้นิดนึงอะครับแต่ว่าอันนี้ก็ถ้าฝึกให้คุ้นชินแล้วอ่ะผมว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนิดหน่อยผมว่า นิดน้อยมากครับก็แลกมากับ ที่ได้จอที่มันใหญ่โตมโหฬารนี้ผมว่าก็โอเคอยู่ครับมองง่ายครับชัดเจนจับเป้าง่าย ส่วนเรื่องตัว Red Dot นะฮะอาจจะไม่ได้ ไม่ได้กลมบล็อกขนาดเหมือนยี่ห้ออื่นๆนะฮะแต่ว่าผมว่าก็ถือว่าใช้ได้เลยครับตัวนี้ครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะมาลอง ดูมาลองทดสอบนะฮะ ก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ร้าน Outdoor Vision ได้ทุกสาขาเลยครับ ขอบคุณครับ